สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้เราจะมาแจกโค้ดอั่งเปากันอีกแล้วนะครับแล้วก็จะมาสอนหาเงินฟรีเข้าบัญชีของธนาคาร แล้วก็เข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับซึ่งนะครับผมนะก็วันนี้นะครับแอปนี้สามารถที่จะเล่นได้ในส่วนของฝั่ง Android แล้วก็ iOS นะครับสามารถที่จะเล่นได้ทั้ง สอง ระบบปฏิบัติการนะครับแล้วก็แอปนี้ทำฟรีไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของแอปนี้นะครับวันนี้เราจะมาแจกโค้ดอั่งเปานะครับมีอยู่ด้วยกันนะครับหนึ่งร้อยซอง แสดงว่าคนที่จะได้รับก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อย คนแรกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เงินรางวัลก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครไม่ทันในส่วนของเงินนะครับจะได้รับเป็นเหรียญแทนนะครับเหรียญก็คือจะเป็นเหรียญที่มีสองร้อยเหรียญด้วยกันนะครับไม่ใช่ยี่สิบเหรียญเนาะเมื่อกี้ผมจะพูดผิดเนาะมีสองร้อยเหรียญนะครับแสดงว่าใครที่ได้รับเหรียญก็จะได้รับคนละสองร้อยเหรียญด้วยกันเนาะซึ่งเหรียญนั้นก็สามารถที่จะนำไปสะสมได้แล้วก็เอาไว้ถอนเงินอีกทีหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับโอเคนะครับถ้าหากว่าใครที่อยากรับอั่งเปานะครับในส่วนของคลิปนี้ก็ให้เราโหลดแอปสองแอปนี้แอปที่หนึ่งก็คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า True Money Wallet นะครับให้เราไปดาวน์โหลดแล้วก็ไปสมัครสมาชิกแล้วก็ไปผูกเบอร์ของเราแล้วก็ในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยนะครับเมื่อเราสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนเสร็จสิ้นแล้วก็ให้เราไปโหลดแอปที่สองซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็กดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับแอปที่สองนะครับมีชื่อว่าแอป Thai Daily นะครับก็เป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวนะครับแอปนี้เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android iOS ก็พิมพ์คำว่า Thai Daily เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เนาะแอปนี้เกี่ยวกับการอ่านข่าวแล้วก็ตอนนี้ติดอันดับสองนะเมื่อวานก่อนก็คือติดอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้ก็หล่นมาอยู่ที่อันดับสองในหมวดหมู่ฟรียอดนิยมในข่าวสารแล้วก็นิตยสารนะครับตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ห้าล้านดาวน์โหลดแล้วนะครับก็ยังเหมือนเดิมเนาะไม่ถึงหก เจ็ด แปด เก้า สิบเลยนะครับตรงนี้เนาะในส่วนของคนรีวิวก็ประมาณ หกหมื่นห้าพัน กว่าคนนะครับให้เราไปดาวน์โหลดแอป Thai Daily ให้เสร็จสิ้นเลยนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับไปสอนวิธีการ สมัครนะครับอ่าไม่ใช่สมัครดิสอนวิธีการสร้างรายได้สำหรับคนที่อ่าเป็นผู้ใช้งานใหม่ที่ไม่รู้ว่านอกจากการรับอั่งเปาแล้วยังมีวิธีการหารายได้ในแอปนี้ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับก็ให้เรากดติดตั้งให้เสร็จสิ้นนะครับเมื่อเราติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดที่คำว่าเปิดแอปนะครับ สำหรับการดาวน์โหลดนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดแล้วนะครับแล้วก็เปิดแอปแล้วนะครับมันจะมีให้เราล็อกอินให้เราไปที่คำว่าบัญชีนะซึ่งอันนี้ผมล็อกอินแล้วเนาะมันจะมีให้เรานะครับกดที่คำว่าเข้าสู่ระบบเนาะเราก็เข้าสู่ระบบนะครับสามารถที่จะเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook ผ่าน Google ผ่าน ไลน์ เราเลือกเลยว่าเราจะเข้าสู่ระบบผ่านช่องทางไหนนะครับไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ดีทั้งหมดนะแต่ว่าถ้าหากว่าดีที่สุดก็คือผมแนะนำในส่วนของ Gmail หรือ Google นั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่มีปัญหาในส่วนของวันข้างหน้านะครับตรงนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีคะแนนหรือเหรียญอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ก้าสิบ เหรียญหรือเท่ากับอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า บาทตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับสามารถถอนได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทในส่วนของแอปนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการถอนเงินสูงสุดเนาะ ซึ่งการถอนเงินต่ำสุดก็คืออยู่ที่ สองร้อย บาท แล้วก็อ่าไม่ใช่ดิ การถอนเงินต่ำสุดอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งสามารถถอนได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทก็สามารถถอนได้ครั้งเดียว ซึ่งผมก็ถอนไปเรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่ สองร้อย บาท ห้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ พิเศษสำหรับคนที่เป็นผู้ใช้งานใหม่นะครับ ให้ล็อกอินมา เข้าที่บัญชีตรงนี้มาที่เมนูบัญชี และก็กดคำว่าแลกเงินเลยนะครับ ให้เรามาถอนเงินอันนี้เลยเพราะว่ามันมี จำกัดนะ รับฟรีจำกัดเวลานะ ให้เรากดเลยนะ อันนี้คือเราไม่ต้องไปหาเหรียญให้ครบ หนึ่งพัน เหรียญแล้ว แค่เราไม่มีเหรียญนะ เราก็กดนะ แล้วก็เลือก True Money แล้วก็กดถอนนะ เชื่อมบัญชีกับ True Money Wallet ให้เรียบร้อย ถอนได้เลยนะครับ อันนี้ถอนได้แค่หนึ่งครั้งเองนะ ซึ่งผมก็ถอนไปเรียบร้อยแล้วของผมเนาะ อันนี้คือใช้สิทธิ์นี้นานแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่เป็นผู้ใช้งานใหม่ก็ให้มาใช้สิทธิ์อันนี้ได้เลยนะครับ ส่วนการถอนเงินล่ะ การถอนเงินล่าสุดที่ผมถอนไปที่ไม่ใช่การรับอั่งเปาเนาะ อันนี้คือการรับอั่งเปานะครับ สิบห้า บาทเนาะ วันที่ อ่า วันที่ สอง เดือนตุลาคม สองห้าหกห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ส่วนการถอนเงินล่าสุดก็คือย้อนไปวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกันยายนนะ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ส่วนเดือนนี้เดือนตุลาผมยังไม่ได้ถอนเนาะ ก็กะว่าจะถอนนั่นแหละเนาะ ก็กะว่าจะถอน หนึ่งพัน บาทเนาะ แต่ว่านะ การถอนเงินในส่วนของแอปนี้นะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงเจ็ด วันด้วยกันนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีคนถอนเยอะนะ ก็เงินจะเข้าไวกว่านะครับ ตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมจะกดถอนเงินเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งการถอนเงินอันนี้คือต้องรอประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะ ปกตินะผมก็รับมาประมาณ สามถึงเจ็ด วันเหมือนกันในส่วนของแอปไทยเดลี่นะครับ ก็โอเค รับเงินมากกว่านี้แสดงว่า มาดูวิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้ต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสร้างรายได้ต่อนะครับ นอกจากอ่าผมเปิดที่ประวัติก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้คือประวัติที่ผมถอนไปวันที่ สี่ เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง คือวันนี้เนาะ อ่าก่อนที่เราจะไปสร้างรายได้ให้เรานะครับมารับโค้ดอั่งเปากันเลยดีกว่านะครับ โค้ดอั่งเปาในวันนี้ก็ให้เรามาที่บัญชีแล้วก็ มาที่เมนู โค้ดอั่งเปากดเข้าไปนะครับ ซึ่งโค้ดอั่งเปาในวันนี้นะครับก็มี อ่าทั้งหมดนะครับหกตัวอักษรนะ ตัวพิมพ์ใหญ่สองตัว ตัวพิมพ์เล็กห้าตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์เล็กสี่ตัวนะครับ ก็อ่ะใส่ตัวพิมพ์ใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะ F นะครับ แล้วก็ตัว C นะครับ แล้วก็ W E E แล้วก็ K นะครับ กดแลกรับตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนนะผมได้มาอยู่ที่ สิบแปด บาททุกคนนะ เพื่อนๆได้มากี่บาทนะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็นะครับเพื่อนๆ คนไหนที่ได้รับคะแนนก็คือได้รับคะแนน สองร้อย คะแนน ก็คือถ้าว่าใครไม่ทันในส่วนเงินก็จะได้รับเป็นคะแนนนะ ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ตรวจสอบว่าคนนี้ใช้งานได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ หรือว่าผมคนเดียวที่สามารถใช้งานได้เนาะก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับอ่ามาถึงตรงนี้สำหรับคนที่ได้รับเงินเนาะก็กดคำว่าถอนเงินตอนนี้คนที่รับเหรียญก็เหมือนกันนะกดคำว่าถอนเหมือนกันเนาะ อ่าแล้วก็กดคำว่ายืนยันการแลกรับนะครับ กดคำว่ายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้แล้วก็กดคำว่ายืนยันไปเนาะและเราไปดูที่ประวัตินะครับ ตรงนี้ปั๊บเลยนะครับ แล้วก็เลือกมาข้างล่างนะครับ มันจะอยู่ข้างล่างนี่ทุกคนนะสิบแปด บาทที่เราถอนไปเมื่อกี้ แต่เวลาในส่วนของแอปนี้มันไม่ตรงกันกับเวลาปัจจุบันเนาะ ในนี้เขาเขียนว่าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันที่ สามสิบ เดือนกันยายนนะ แต่วันนี้คือวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ อ่ายี่สิบไม่ใช่วันที่สี่แต่วันนี้วันที่วันที่สี่นะวันที่สี่ตุลาคมเนาะอ่าก็คือว่าเวลาในระบบกับเวลาในในความเป็นจริงคือมันไม่ตรงกันตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะครับอ่าตรงนี้ก็นะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างรายได้ต่อไปนะครับจากนอกจากการที่เรารับ โค้ดอั่งเปาแล้วนะเราสามารถที่จะหารายได้ช่องทางถัดไปก็คือโอ้ทุกคนนะเงินเข้ามาแล้วทุกคนในส่วนของการถอนเงินเมื่อกี้ที่เป็น โค้ดอั่งเปาเมื่อกี้ทุกคนนี่ทุกคนนะไทยเดลี่ขอแสดงความยินดีในการถอนเงินสำเร็จสิบแปด บาทนะครับก็นี่เลยทุกคนนะเงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีหรือเปล่าเมื่อกี้เนาะก็อ่ะกดเข้าไปดูแล้วกันเนาะอันนี้นะครับ cash out success ก็กดยืนยันไปปั๊บเลยนะครับ ผมขอไม่แชร์แล้วกันเนาะอันนี้นะครับก็คือ สิบแปด บาท ส่วนการถอนเงิน หนึ่งพัน บาทเมื่อกี้ก็ยังไม่เข้ามา เพราะว่าใช้เวลาประมาณ สามถึงเจ็ด วันด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าอั่งเปาได้รับจริงนะใครที่รับแล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับอ่ะมาดูวิธีการสร้างรายได้ให้เรามาที่คำว่าภารกิจนะครับ แอป Thai Daily นะเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวก็จริง แต่ก็มีในส่วนของการดูวิดีโอด้วยนะครับ ถ้าหากว่าใครชื่นชอบในส่วนการดูวิดีโอก็สามารถที่จะไปรับชมวิดีโอแทนก็ได้เช่นกันตรงนี้นะครับผมนะ ในส่วนของภารกิจก็จะมีภารกิจสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะก็จะมีในส่วนของ อันนี้คือภารกิจรายวัน แต่ว่าของคนที่เป็นผู้ใช้งานใหม่ก็จะมีภารกิจสำหรับผู้ใช้งานใหม่ จะมีให้เราใส่รหัสเชิญนะครับ ก็ถ้าหากมีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนก่อน ถ้าหากว่าไม่มีก็ค่อยใส่รหัสเชิญนี้ เอส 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 หนึ่ง เอฟ หนึ่ง นะครับ คุณจะได้รับอยู่ที่ ห้าร้อย คะแนน ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ใส่เข้ามาด้วยนะครับหลังจากที่คุณใส่แล้วก็คะแนนจะถูกโอนไปที่บัญชีของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ คะแนนก็จะโผล่มาตรงนี้เนาะ อือฮึแล้วก็ภารกิจต่อมาคือภารกิจล็อกอินรายวัน ซึ่งวันนี้ผมล็อกอินแล้วได้รับมาอยู่ที่ ห้าสิบ เหรียญด้วยกันนะผมล็อกอินเป็นวันที่ ยี่สิบสอง แล้วทุกคนนะติดต่อกัน ยี่สิบสอง วันแล้วนะครับตรงนี้นะก็ถือว่าติดต่อกันยาวนานมากเนาะแล้วก็อันนี้คือภารกิจรายวันก็คือจะมี สี่ ภารกิจ ภารกิจแรกก็คืออ่านบทความจากข้อความแจ้งเตือน ภารกิจที่สองก็คืออ่านบทความจากภารกิจจากข้อความแจ้งเตือน สาม ครั้ง อันนี้ หนึ่ง ครั้งเนาะแล้วก็อ่านบทความปกตินะครับ หนึ่ง ครั้งอ่านบทความปกติก็คือให้เรามาที่หน้าหลักเลย แล้วก็เลือกในส่วนของบทความ อย่างเช่นผมเลือกบทความนี้กดปั๊บนะ แล้วก็มันจะมีตัวนี้ทุกคนเห็นไหม อืมนะ มันจะวิ่งอยู่ทุกคนนะ ให้มันวิ่งจนครบหนึ่งรอบ อ่ะแล้วก็มันก็มันก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างเป็นตัวนี้ก็กดเข้าไปนะครับ จะได้รับอยู่ที่ สิบสาม เหรียญด้วยกันนะ ก็คือ สิบสาม คะแนน กดกากบาทปิดไปนะครับ อ่ะแล้วก็ไปดูที่ภารกิจเมื่อกี้ อ่ะนี่ทุกคนนะทำสำเร็จแล้วทุกคนนะสามารถที่จะกดรับได้เลย กด get ไปเลยนะครับ นี่ทุกคนนะได้รับแล้วทุกคนนะ โอเค ทุกคนนะไปดูที่คะแนนที่เราได้รับมาเมื่อกี้กดตรงนี้ไปนะครับ อันนี้คือคะแนนที่เราได้รับมาเมื่อกี้จากการที่เราทำภารกิจนะครับก็หนึ่งร้อยสามสิบสองคะแนนด้วยกันนะครับ หนึ่งพัน คะแนนเท่ากับหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น คะแนนเท่ากับสิบ บาท หนึ่งแสน คะแนนเท่ากับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็หนึ่งล้านคะแนนเท่ากับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะ ฉะนั้นก็เราต้องไปหาคะแนนตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะ ก็ในส่วนของลำดับถัดไปคือในส่วนของรางวัลเพิ่มเติม อันนี้คือเป็นในส่วนของภารกิจที่สามารถที่จะทำคะแนนได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ ส่วนอันนี้คือ หก เจ็ด อันนี้คือมันจะสุ่มนะ บางทีมันจะเป็น หก เจ็ด แปด ก็มีเหมือนกันเนาะ แต่ว่าหลักๆก็คือภารกิจสะสมคะแนนก็คือเป็นการโหลดแอป สมัครสมาชิกเล่นเกมนะ เชิญเพื่อนหรือแชร์ลิงก์ไปนะครับ แล้วก็เล่นเกมเพื่อรับรางวัล แล้วก็วงล้อแห่งโชค แล้วก็อ่านบทความ แล้วก็ดูวิดีโอก็คืออ่านบทความ แล้วก็ดูวิดีโอนะครับ และมีอีกภารกิจหนึ่งเป็นภารกิจรายสัปดาห์ จะจับฉลากนะ ไม่ใช่เดี๋ยวจะประกาศผลผู้ชนะเลิศก็คือทุกๆวันอาทิตย์ เวลาเที่ยงคืนนะครับ อ่า เที่ยงคืนนะ ก็อันนี้เลยทุกคนนะ ภารกิจอันดับการเชิญแจ็คพอต หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท อันดับที่หนึ่งจะได้รับอยู่ที่กี่บาท อันดับที่หนึ่งจะได้รับอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งภารกิจนี้อันดับสัปดาห์ที่แล้วคือวันอาทิตย์นะที่เขาประกาศไว้ วันอาทิตย์เวลาเที่ยงคืนนะ ผมได้อันดับที่แปดหรือเปล่า อ่ะ แปดเนาะ ได้รับมาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ก็อันดับที่หนึ่งก็คือคุณโซฟิก ได้รับมาอยู่ที่ ห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือเป็นรายสัปดาห์เนาะ สมมติว่านะเราสามารถที่จะทำอันดับนะได้ติดอันดับหนึ่งทุกสัปดาห์เป็นเวลาหนึ่งเดือนก็คือหนึ่งเดือนมีสี่สัปดาห์ก็จะได้รับเงินรางวัลแจ็คพอตอยู่ที่ สองหมื่น บาทเลยทีเดียว เพราะว่าหนึ่งสัปดาห์ ห้าพัน บาท สองสัปดาห์ก็ หนึ่งหมื่น บาทนะ สามสัปดาห์ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหม สี่สัปดาห์ก็คือ สองหมื่น บาท โอ้โห ทุกคนนะมากกว่างานประจำนะ ก็คือรายได้ ขั้นต่ำนะครับผมนะ ตรงนี้อีกทุกคนนะ ก็ฉะนั้นก็ใครมาลุยจริงๆนะครับ ก็มีโอกาสรับได้ แต่ว่าผมก็ยังทำไม่ได้อีกในส่วนของ ภารกิจนี้นะครับผม บางสัปดาห์ก็ติดอันดับ บางสัปดาห์ก็ไม่ได้ติดอันดับนั่นเองนะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็อยู่อันดับที่แปดเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าจบอันดับนี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ใครชื่นชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้วิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับ ต้องขอบคุณนะแอดมินนะฝากขอบคุณนะ เราก็ต้องขอบคุณแอดมินด้วย ที่จัดกิจกรรมนี้ให้กับพวกเรามาคือกิจกรรมแจกโค้ดอั่งเปาเนาะ สัปดาห์นี้มีโค้ดอั่งเปาเยอะมากทุกคนนะ ก็เลยทำคลิปเรื่อยๆเนาะในส่วนการแจกโค้ดอั่งเปาของแอปนี้นั่นเองนะครับ ก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ